สปชคันที่สิบมีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบสองนาทีเช็คความด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
นี่น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
ซี พี อาร์ ต่อเลยค่ะ นี่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ทำไมคุณไม่รับรถให้ฉัน
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ฟรีทั่วประเทศ